เฮ่อทีวี Sleeepy gamer วันนี้ก็มาพบกับเกม Ravenfield อีกแล้วนะครับ แต่วันนี้เราไม่เล่นเป็นหน่วยตรวจการตอกต่อยอีเกิลเหมือนอย่างทุกทีนะครับ เล่นเป็นอะไรอีกแล้วเนี่ย โอเค โหลดระบบ Reboot เลือก Equipment UMP 45 HKP 45 Ammo Bag ระเบิดเคมีฆ่าเชื้อ ระเบิดบาเรียแบบใส FAC Sanctuary Shield Net Max เปิดระบบอาวุธ 45 เตรียมพร้อมใน 3 2 1 อาวุธ 45 โหลดระบบเรียบร้อย อาวุธ 45 โหลดระบบ เช็คเอาระบบ โอเค บูตเสร็จสิ้น ตรวจสอบอาวุธ UMP 45 โอเค HK โอเค ปืนพกโอเค กล่องกระสุนโอเค ระเบิดเคมีโอเค ระเบิดเกราะบาเรียโอเค ยิงเป้าสีเป้า ตรงกลาง ทดสอบความแม่นยำ ความแม่นยำอยู่ที่ 50% แจ้งที่หัวต่อ ความแม่นยำอยู่ที่ 75% โอเค รีโหลด ทดสอบอาวุธ ระเบิดบาเรีย ปืนสั้น ระเบิดบาเรียยิงยังทะลุเข้าไปได้ เป็นแค่ตัวทดลองอะเนาะ ทดสอบระเบิดเคมี โอ้ยเหม็นใครขว้างเนี่ย รีโหลดอาวุธ ออนในกล่องได้ โอเค ปืนสั้นอีกรอบหัว Reloading โอเค ระบบโอเค อาวุธ45โอเค ทดสอบในสนามยิงปืน อาวุธหลักขึ้นมา โอเคสตาร์ทใน3 2 1ไป ยิง2เป้าหมาย ยิง3เป้าหมาย ยิง2เป้าหมาย ยิง2เป้า โอเค ยิง2เป้าหมาย โอเค ยิง1เป้าหมาย โอเค ยิง3เป้าหมาย ระบบสมบูรณ์ กลับไปที่นี้ กลับไปที่จุดเริ่มต้น เก็บอาวุธ โอเค ระบบอาวุธโอเค อาวุธ45ดำเนินการไปได้อย่างสมบูรณ์แบบครับท่าน โอเค ไปด่านต่อไป โอเค loading โหลดระบบอาวุธ45สั่งระบบเป้าหมาย ไปที่สนามยิงปืน ระบบ45ดูกล้องวงจรปิดครับ ไปที่ด้านซ้าย เก็บอาวุธเก็บกระสุน ยิงเป้าหมายให้หมดภายในเวลาที่รวดเร็ว ปฏิบัติ เรียกว่าเร็วเหรอเนี่ย โหลดอาวุธ ยิงทุกเป้าหมายเรียบร้อย เช็คอาวุธ เช็คระบบเรียบร้อย ยิงเป้าหมาย จุด2เป้า เป้าตาวัว2ตัว 2อัน 2นัดปฏิบัติ โอเค จุดต่อไป เข้าสนาม CQB ปฏิบัติ ประจำที่แล้วครับ เช็คอาวุธ เตรียมพร้อมไปได้ ยิงเป้าหมาย ห้ามโดนตัวประกัน โอเค เป้ากำบัง ไม่โดนตัวประกัน ไปจุดต่อไป โอเค ไปต่อ โอเค การทดสอบอาวุธเสร็จสมบูรณ์ อาวุธ45โอเค ดูในกล้องวงจรปิดสิ โอเค ดีมากไม่โดนตัวประกัน หุ่นยนต์มีความจำดี โอเค ไปที่ต่อไป ระวังด้วย ระวังด้วย ไม่ต้องเล็งมาทางนี้เลย ไปจุดต่อไป ทดสอบระบบ CQB ลงพื้นที่ บูตระบบ ระบบบูตโอเค ปืนพก UMP 45 เล็งเป้าหมาย 5 เป้าหมาย ปฏิบัติ โอเค เช็คระบบอาวุธพร้อม พร้อมลงสนามวัดความเร็ว ใน 3 2 1 ไป โหลด โอ้ เก่งมาก เก่งมาก หุ่นของเรา เฮ้ย อะ โอเค ในที่สุดเราก็ได้ระบบใหม่อาวุธใหม่แล้ว ดีมาก ฮ่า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 อาวุธเสร็จสมบูรณ์ ทดสอบไปทดสอบระบบในขั้นต่อไป ตะกี้มาตบหนูทำไม เฮ้ย หุ่นยนต์พูดได้เลยโอเค ทดสอบอาวุธไปยังเกาะ Town of CQB เกาะทดสอบอาวุธของบริษัทชุดดำ บริษัทชุดสูท
何か私が必要なことでも？うん。それなら、やっぱり私は。
นี่คือเครื่องบินประจำตัวของ หุ่นพวกนี้ครับ โอเค ใหญ่มาก เตรียมยึดพื้นที่ ทดสอบกับ AI ซอมบี้ โอเค การทดสอบระหว่างหุ่น2ตัว อันไหนจะดีกว่ากัน ทดสอบเหมือนลุยสถานการณ์ มีผู้ติดเชื้อจริง นั่นคือหุ่นดัมมี่ที่เป็นผู้ติดเชื้อ ระวังด้วย กำจัดผู้ติดเชื้อ ระบบกำจัดผู้ติดเชื้อ โอเคกำจัดผู้ติดเชื้อ น้ำมัน โอ้หุ่นนี่มีระบบจำลองแบบผู้ติดเชื้อได้ด้วย แน่นอนครับ นี่เป็น หุ่นดัมมี่ที่สมจริงที่สุด สามารถเป็นอะไรก็ได้ สมจริงเหมือนที่จำลองผู้ AI ของผู้ติดเชื้อ และอาวุธของผู้ติดเชื้อได้ครับ ไปต่อยึดฐาน กำจัดผู้ติดเชื้อ ตะกี้มันอะไรกัน ระเบิดควันกำจัดผู้ติดเชื้อ ไม่โดน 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 โอ้ย พบผู้ติดเชื้อกำจัด กำจัด พบผู้ติดเชื้อกำจัด กำจัด ยึดสถานที่ได้แล้ว อาวุธ45ทำการกำจัดผู้ติดเชื้อ กำจัดผู้ติดเชื้อ กำจัดผู้ติดเชื้อ ยึดพื้นที่ ทำให้ปลอดเชื้อ พบผู้ติดเชื้อ กำจัดผู้ติดเชื้อเรียบร้อย กำจัดผู้ติดเชื้อ พบผู้ติดเชื้อจำนวนมาก อาวุธทำลายผู้ติดเชื้อ ฆ่าเชื้อ ทำการฆ่าเชื้อ อาวุธผู้ติดเชื้อ Reloading Reloading กำจัดผู้ติดเชื้อ มีผู้ติดเชื้อเล็ดลอดระวังด้วย พบผู้ติดเชื้อจำนวนมาก โอ้ติดอะไร ระวังด้วย พบผู้ติดเชื้อจำนวนมาก หุ่น พบผู้ติดเชื้อ ผู้ติดเชื้อจำนวนมาก รีโหลด พบผู้ติดเชื้อ พบผู้ติดเชื้อ ไม่ต้องลุกเลย พบผู้ติดเชื้อจำนวนมาก ระวังด้วย พบผู้ติดเชื้อ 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 กำลังทำการกำจัด Battle Plan ผมเข้าไปในดินแดนนี้ ปฏิบัติ ถล่มผู้ติดเชื้อ ทำลายผู้ติดเชื้อทำให้ปลอดเชื้อ พบผู้ติดเชื้อจำนวนมาก ทำลายผู้ปลอดติดเชื้อทำให้ปลอดเชื้อ ทำลายผู้ติดเชื้อ ควันฆ่าเชื้อ พร้อม ทำลายผู้ติดเชื้อ ทำลายผู้ติดเชื้อ ระวังด้วย พบผู้ติดเชื้อจำนวนมาก พบผู้ติดเชื้อจำนวนมาก พบจุดกำเนิดผู้ติดเชื้อ ทำการปลอดเชื้อ ผู้ติดเชื้อมีการพ่นกรด ผู้ติดเชื้อมีการพ่นกรด กำลังทำลายผู้ติดเชื้อ แชร์อาวุธปลอดเชื้อ ปฏิบัติ แชร์อาวุธปลอดเชื้อ ปฏิบัติ ระเบิดควัน แก๊สปลอดเชื้อ ขอบคุณสำหรับอาวุธ กำลังทำให้ปลอดเชื้อ อาวุธปลอดเชื้อ เสร็จสมบูรณ์ ฆ่าเชื้อ เรียบร้อย หุ่นยนต์ก็โดน ระบบหุ่นยนต์ก็โดน ยาฆ่าเชื้อทำลายได้เหรอเนี่ย โอเค เราทดสอบระบบเสร็จสมบูรณ์ ถูกทำให้ปลอดเชื้อแล้ว ยืนยันปลอดเชื้อ ยืนยันปลอดเชื้อ จัดการเสร็จสมบูรณ์ ประจำจุดต่างๆได้ โอเค การทดสอบอาวุธ 45 เสร็จสมบูรณ์ เราจะเรียกต่อไปนี้เราจะเรียกอาวุธนี้ว่าอาวุธ UMP 45 ทดสอบอาวุธ โอเค บริษัทชุดสูทชุดดำของเรา จะได้ไป เอาอาวุธพวกนี้ไปปราบ พวกติดเชื้อต่างในที่ต่างๆของโลก ถ้าใช้อาวุธนี้แล้วก็ คนก็จะไม่ต้องเสี่ยงติดเชื้อ แล้วก็จะไม่ต้องเสี่ยงแพร่เชื้อ และจะไม่ได้กลายเป็นซอมบี้ และกลายเป็นอสุรกายปีศาจต่างดาวแน่นอน อาวุธ45อาวุธ UMP 45เช็คระบบ นี่มัน Girls Frontline ชัดๆนี่วะโอเค ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ และอย่าลืมกด Subscribe เฮ่อทีวี Sleeepy gamer คนง่วงเล่นเกม Ravenfield แล้วมาพบกับ Girl Frontline เอ้ยไม่ใช่ Ravenfield ในตอนต่อไป ดูซิว่าเราจะไปด่านไหนต่อ และจะเจอกับอะไรต่อนั้นศัตรูอะไรต่อนั้น โปรดติดตาม ไอ้เฮ่อทีวีนี่เล่นก็กากพากย์ก็ง่วงจริงๆนะครับเนี่ย เอาด่าตัวเองด้วย Ravenfield